สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวเย็นครับ น้ำพริกกะปิปลาทูทอด กับต้มแซ่บซี่โครงไก่ครับ ก่อนอื่นครับ น้ำพริกกะปิก่อนเลย ก็เอาปลาทูมาทอดครับ ปอกแตงกวาไว้ครับ แกม แล้วก็ซื้อน้ำพริกกะปิครับ 20 บาท กินปลาทูทอด กับน้ำพริกกะปิกับแกมกับแตงกวาครับ นี่ครับซี่โครงไก่ ต้มแซ่บซี่โครงไก่ครับนี่ เอาหั่นสับให้ เครื่องก็มีนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี รากผักชีครับมะนาว พริก นี่ครับต้มน้ำ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำไว้ก่อนครับ เอาให้เดือดก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่เครื่องกันครับ นี่ครับ มะนาวสดๆไร้เม็ดครับ จากที่บ้าน เริ่มแล้วครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปก่อนครับ จากนั้นครับ เดือดแล้ว ก็ใส่ซี่โครงไก่ที่เราสับไว้ครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากครับ ต้มแซ่บซี่โครงไก่ครับลำๆเมาะๆวันนี้ จะทำเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ กับข้าวก็ดี ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆครับ เป็นสมุนไพรครับ พื้นบ้านเรา ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปิดฝาไว้ครับ นี่ครับ พอสุกแล้วเราก็ตักมาครับ ตักมาเสร็จก็ใส่นี่ครับ บีบมะนาว ใส่พริกเข้าไป เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ กับข้าวสองอย่างวันนี้ ต้มแซ่บซี่โครงไก่กับน้ำพริกปลาทูทอดครับ ท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ